แล่น บักแล่นเอาเงินค่าทานมาให้กูกูไปซื้อแนวเติม
สิมาตรงมาเติมหยังเมียทานซะอ้ายนี่เป็นหยังยังบ่เศร้าก็เศร้าสา
อุ้ยบ่ต้องอยู่กับชีวิตกู ฟ้ามา อุ้ย
มาอย่างไดเพื่อน ว่าที่นักเรียนเตรียมทหารอ่านหนังสือฮอดไสล่ะ
โมโหเพื่อนบ่มีสมาธิอ่านเลย เบิ่งพอกับน้องกูติล่ะ ติดยางสอง
โอ้ลมหายใจกับมึง สู้ๆเพื่อน ว่าดีครับครูมันได้ไสครับ
ครูว่าสิไปเยี่ยมบ้านฟินแลนด์เห็นบ่มาโรงเรียนหลายมื้อแล้ว
ครูฮู้เรื่องครอบครัวฟรีแลนซ์หรือบ่ครับ
นี่ละครูว่าสิไปถามเบิงเห็นบ่ไปโรงเรียนหลายมื้อแล้ว
เดี๋ยวผมบอกให้ฟังครับเชิญครูไปนั่งก่อนครับ
มันมีเรื่องอีหยังโอ้ยครูฟังเบิง
ฟรีแลนซ์มีความฝันครับว่ามันอยากเป็นตำรวจมักฟรีแลนซ์มีปมครับไทบ้านเขาว่าครอบครัวติดยา
เดี๋ยวครูสิลองไปเว้านำฟินแลนด์เบิงฟินแลนด์มันก็เรียนดีอยู่เด้
นะครับพ่อมัน นั่นครับน้องมัน
เบิดเลยบ่
ฟินแลนด์
สวัสดีครับครูมายังครับ
ครูมานำโตไปเรียนมามานั่งก่อนมาครูมาเตือนสติโตบ่อยากให้โตล้มเลิกความหวังที่จะเป็นนักเรียนเตรียมทหารโตอย่ากอดฝันเอาไว้จงเอามันมาเป็นพลังชีวิตถ้าโตสู้โตสิชนะทุกอย่าง
แต่ว่าพ่อกับน้องผมยังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดถ้าผมไปสอบมันสิดีบ่ครับ
นั่นละโตแห่งต้องทำฝันให้เป็นจริงเลย สิได้มาปราบปรามแนวหมู่นี้ให้หมดไปจากชุมชนโตต้องเป็นพลังให้ชุมชนได้แล้วเอานี่เอกสารกับหนังสือเตรียมสอบผู้เตรียมมาให้ตัวไปอ่านเด้อ
ครับผมครับ ผมสิตั้งใจเฮ็ดให้มันได้ครับ
ครับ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 บักฟรีแลนซ์ครับบักฟรีแลนซ์
บักฟินแลนด์เป็นหยัง
มันบ่ได้เป็นหยังครับมันสอบติดเตรียมทหารครับ
นั่นครูว่าแล้วมันต้องเฮ็ดได้นี่ละรางวัลของคนมีความตั้งใจ
ผมดีใจกับมันหลายครับ
เออครูก็ดีใจนะ